ผลิตภัณฑ์พลิกชีวิตทำวิกฤตให้เป็นโอกาส กระชายขาว สมุนไพรไทย เสริมภูมิคุ้มกัน กระชายขาวเป็นสมุนไพรที่มีการใช้มาอย่างยาวนาน ซึ่งมีสรรพคุณทางการแพทย์แผนไทย เช่น บำรุงร่างกาย กระตุ้นระบบการไหลเวียนโลหิต ระบบการย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืด เสริมสมรรถภาพทางเพศ กระชายขาวมีสารอยู่ 2 ชนิด มีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสสูงมาก สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสได้ โดยสารสำคัญทั้งสองตัวที่อยู่ในกระชายขาวคือ แพนดูราทินเอ พิโนสโตบิน การศึกษาวิจัยพบว่าสารสกัดทั้งสองตัวในกระชายขาว สามารถทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อไวรัส สามารถลดจำนวนเซลล์ที่ติดเชื้อจาก 100% ได้ถึง 0% เลยทีเดียว นอกจากนี้ยังสามารถยับยั้งการขยายตัวของไวรัสได้ถึง 100% อีกด้วย ริชทูนายขอเสนอ กระชายแคปซูล อาร์ไนน์ กู๊ดเฮิร์บ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสมุนไพรไทย ที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไวรัส เชื้อเอดส์ ไข้เลือดออก โรคปากไซนัสอักเสบ ไซนัสกำลังเสื่อม ปวดเมื่อย อาหารไม่ย่อย อาร์ไนน์ กู๊ดเฮิร์บ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันอย่างดีเยี่ยม ในราคาเพียง 250 บาท 50 PV 30 แคปซูล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายแคปซูล ตราอาร์ไนน์ กู๊ดเฮิร์บ อาร์ไนน์ กู๊ดเฮิร์บ ผลิตภัณฑ์พลิกชีวิต ทำวิกฤตให้เป็นโอกาส ริชทูนาย เพราะหัวใจคือสมาชิก